สำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรีติวเข้มนายจ้างสถานประกอบการสร้างการรับรู้กฎหมายแรงงานต่างด้าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมเจ้าพระยาวิชาเยนโรงแรมลพบุรีอินรีสอร์ท นายสุภกินแวงชินรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้างสถานประกอบการแรงงานต่างด้าวและองค์กรภาคีเครือข่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรีจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นายจ้างสถานประกอบการมีความรู้ความเข้าใจกฎหมายตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวมทั้งระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อนำไปสู่ความร่วมมือในการจ้างแรงงานต่างด้าวอย่างถูกต้องตามกฎหมายและลดปัญหาค้ามนุษย์ด้านแรงงานต่างด้าวอีกทางหนึ่งผู้เข้าอบรมประกอบไปด้วยนายจ้างสถานประกอบการในจังหวัดลพบุรีที่จ้างแรงงานต่างด้าวทำงานองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
ชลบุรีท่านประธานจังหวัดชลบุรีแล้วก็คนผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการที่ ทุกท่านนะครับแล้วก็ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เข้าผู้เข้าร่วมอบรมที่เคารพทุกท่านครับครับในวันนี้ผมได้รับมอบหมาย
โดยมีนางสาวอนงนุชมีสิริจัดหางานจังหวัดลพบุรีให้การต้อนรับและกล่าวรายงาน
เข้ารับอบรมทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการแรงงานต่างด้าวและองค์กรภาความร่วมมือในการจ้างแรงงานต่างด้าวอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และลดปัญหาการค้า
เวลาต่อมานายสุภกินแวงชินรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าจังหวัดลพบุรีเห็นความสำคัญกับการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวที่ทำงานในประเทศไทยรวมถึงนายจ้างสถานประกอบการที่ยังมีความต้องการใช้แรงงานต่างด้าวในการขับเคลื่อนกิจการให้สามารถดำเนินการต่อไปได้ให้สามารถนำแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้ซึ่งต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สอง พันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ตามที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด จึงขอให้นายจ้างให้ความสำคัญและตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ทั้งนี้นอกจากจะกระทบกับนายจ้างที่ต้องรับโทษแล้ว ตามกฎหมายยังต้องกระทบต่อภาพรวมของจังหวัดและประเทศในด้านสาธารณสุขสังคมความมั่นคงของประเทศ และอาจถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงกับกระบวนการค้ามนุษย์อีกด้วย และในวันนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกคนที่ได้เข้ารับการอบรม จะได้เข้าใจในขั้นตอนและวิธีการจ้างแรงงานต่างด้าว เพื่อจะปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายต่อไป ทางด้านนางสาวอนงนุชมีสิริจัดหางานจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า จังหวัดลพบุรีมีแรงงานต่างด้าวจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบ คน โดยแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมามากที่สุดจำนวน หกพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คน รองลงมาเป็นกัมพูชา สามพันห้าร้อยแปดสิบแปด คน ลาว แปดร้อยยี่สิบห้า คน และสัญชาติอื่นๆอีก สองร้อยสามสิบเก้า คน ซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าว กลุ่มนำเข้าแรงงานตามระบบ เอ็ม โอ ยู เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งการจัดจ้างแรงงานต่างด้าวโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน จะมีความผิดตามกฎหมาย ซึ่งมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับ นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว AND TV.online บริหารงานโดย ดอกเตอร์อเนกพันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อ ไพรัตน์ทองแก้ว บรรณาธิการข่าว รายงาน
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้ทางสำนักงานจัดหางานจังหวัดลพบุรีนะคะ จัดโครงการอบรมนายจ้างสถานประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างด้าวนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะ ได้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งจังหวัดลพบุรีของเราก็มีนายจ้างมาให้ความสนใจนะคะแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของการจ้างแรงงานต่างด้าวอย่างถูกกฎหมายวันนี้จำนวนมากเลยค่ะ วันนี้ก็เราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่านะคะ ท่านสุภกินวางชินมาเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่ก็จะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ ยังไงฝากทุกท่านนะคะ ท่านนายจ้างสถานประกอบการนะคะ ผู้ที่จ้างแรงงานต่างด้าวนะคะ จ้างแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายสบายใจทั้งนายจ้างและลูกจ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ